กดดันต่อไปนะ เยี่ยม คราวนี้ก็หามินเนี่ยนเก่งๆมาเพิ่มได้แล้ว
ฮ่าฮ่าโชคเข้าข้างข้าอยู่แล้ว
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว เจ้าทำได้แน่ ดูสินำลิ้วเลย เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ พร้อมให้บริการเต็มรูปแบบ ถ้าจ้างมินเนี่ยนตัวนั้นเจ้าจะได้ triple
ทำไมมันมืดจังเนี่ย
เฟรย่านำทางข้า
ดูสิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
คลื่นซัดพัดขึ้นลง
เล่นใหญ่เข้าไว้ไม่งั้นก็แพ้กลับบ้าน
อยากดูวูดูของข้าไหม
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
ฮ่าฮ่าโชคเข้าข้างข้าอยู่แล้ว
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
มงกุฎเหมาะกับข้าเลย
พวกเจ้าช่างล้ำค่าเสียจริง
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
มงกุฎเหมาะกับข้าเลย
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
ใครก็คาดไม่ถึง
ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
ข้าจะปรุงให้มันเผ็ดจี
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน เจ้าทำ triple ได้นะ ก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ ก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ ระวังตัวนะ มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
เชิญมาชม
เอาเลย จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
พวกเจ้าช่างล้ำค่าเสียจริง
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ ระวังตัวนะ